สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมาตรวจดวงในช่วงดาวเสาร์ย้ายราศีนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยดาวเสาร์จะย้ายจากภพปุตตะไปสู่ภพอรินะคะ EP นี้ค่ะเป็น EP ที่ 1 เป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงเดิมนะคะ แต่ว่า EP 2 จะเป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงจรในปี 68 ค่ะ ใครสนใจแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ สำหรับดาวเสาร์นะคะ ท่านจะย้ายจากภพปุตตะไปสู่ภพอริเนี่ยในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ แล้วก็จะอยู่นะคะในภพอริเนี่ยนะคะถึงประมาณเมษาปี 71 ก็คือวงโคจรของดาวเสาร์จะใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่ท่านจะย้ายเนี่ยท่านอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะคะ มากับคุณเนี่ยตั้งแต่ 2 ปีครึ่งที่แล้วนะคะ ซึ่งการที่ดาวเสาร์ลอยในภพปุตตะเนี่ยนะคะข้อ จำกัดมันก็คือว่ามันเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะคะ เห็นไหมคะว่าไฟลุกเลยนะ แสดงว่าใน 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามีความเครียดความอึดอัดความกังวลความกดดันนะ การอดทนที่คุณกำลังจะทำอะไรบางอย่าง บางคนเป็นเรื่องเรียน บางคนเป็นเรื่องของ ลูกน้อง ลูกค้าบริวาร โปรเจกต์โครงการนะคะ หรือเรื่องของแบบทรัพย์สิน บางคนอาจจะแบบซื้อทรัพย์สินใหม่นะคะ อยู่กับครอบครัวใหม่ กำลังจะทำกิจการใหม่นะคะ ขยายสาขานะคะ ก็เลยอาจจะต้องมีลูกน้องนะคะ มีลูกค้า ซึ่ง มันเป็นดาวเสาร์ คือมันค่อนข้างทุกข์ เหนื่อยทุกข์ยากลำบาก ไอ้ที่ผ่านมานะ แต่ต้องบอกก่อนว่าดาวอ่ะก็มีข้อดีนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยคือถ้าเกิดคุณแบบอดทนทำในช่วง 2 ปีครึ่งเนี้ย คุณแบบอดทนทำสิ่งเนี้ยที่เมื่อกี้บอกมานะคะ เรื่องใหม่ๆ หรืออยู่กับกลุ่มลูกค้าที่มันยาก ลูกน้องที่แบบโอ้โหแบบดุหนักนะคะ ดูกดดันเครียด หรือการเรียนที่มันแบบยุ่งยากเหนื่อยหนักมาก คุณดำเนินการมานะคะ โดยไม่ย่อท้อก่อนนะ โดยความตรากตรำอดทน นะคะ คุณจะกำลังประสบความสำเร็จนะ เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์คือคุณต้องสีต้องทนก่อนนะ สีต้องทนมาอย่างยาวนาน แล้วสีจะแบบ จะ ได้รับความเป็นปึกแผ่นนะคะ เหมือนว่าสร้างบ้านต้องใช้ระยะเวลาในการสร้าง แล้วก็จะแบบเป็นปึกแผ่นก็คือเป็นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ได้นาน หรือ เกษตรกรรมอย่างเงี้ยนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต้องใช้การอดทนรอคอย แล้วก็จะได้ต้นไม้ที่ออกดอกออกผลเป็นผลิตผลของเรา อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณได้อดทนมาหรือเปล่าในช่วง 2 ปีกว่าที่ผ่านมา หรือคุณอดทนไม่ได้ แล้วคุณก็ออก แล้วคุณก็เลยทุกข์ใหม่นะคะ กรณีอย่างนั้นก็ยังถือเป็นพินทุบาทแปลว่าไอ้ความทุกข์มันก็อยู่กันกับคุณไปนั่นแหละ แต่เดี๋ยวทุกข์เนี้ยกำลังจะออกไปจากคุณแล้ว แต่สำหรับคนที่อดทนมาได้ 2 ปีเศษแล้วเนี่ย ช่วงที่ดาวเสาร์กำลังจะออก คุณจะได้รับความยิ่งใหญ่ การเติบใหญ่ความยิ่งใหญ่สำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณอดทนทำมา นะทีนี้ดาวเสาร์ก็กำลังจะย้ายเข้าสู่ภพอริทำให้อิทธิพลของดาวเสาร์ที่แปลว่าเหนื่อยหนักเครียดทุกข์ไม่ถึงดวงชะตานะไม่ถึงดวงชะตาไป2ปีครึ่งเฮ้ยเฮละไม่เหนื่อยไม่หนักไม่เครียดละนะคะ แต่ทีเนี้ยอาจจะต้อง มีข้อจำกัดนิดนึงบังเอิญว่า ดาวเสาร์ในช่วง2ปีครึ่งเนี้ยบังเอิญว่าจะมีอยู่5เดือน ก็คือช่วง 23 สิงหาถึง 13 กุมภาพันธ์ 69 จะเป็นช่วงที่อยู่ดีๆดาวเสาร์ก็เดินถอยหลังกลับมาในภพปุตตะอีกครั้ง คือเขาไม่ควรจะกลับมาแล้ว แล้วเขาก็อยู่ดีก็แวะกลับมาใหม่นะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นว่าในช่วงไตรมาสที่4เนี่ยนะ 3-4 ของปีเนี้ย มันก็จะมีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะกลับมาทำเรื่องเดิมๆ มาเจอลูกค้ากลุ่มเดิม มาเรียนไอ้เรื่องเดิมที่นึกว่าเรียนจบไปแล้วต้องมีเรื่องกลับมาเรียนใหม่ มาคุยกับลูกค้ากลุ่มเดิม ลงทุนตัวเดิม บ้านทรัพย์สินอันเก่าที่เราแบบว่า ซื้อมามันมีเรื่องอะไรที่จะต้องมาดูมากังวลไหมอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่ากลับมาในเรื่องเดิมที่คุณเคยทำมา แล้วเป็นการเดินแบบผิดปกติใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องแบบมีเหตุอะไรให้เราต้องมาเคลียร์ มาดูมาเช็ค มากังวล ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย 13 กุมภาพันธ์อยู่เป็นวันสุดท้าย พอ 14 กุมภาพันธ์ช่วงวาเลนไทน์ 69 ดาวเสาร์ไปอยู่ในจุดอริอีกแล้ว แปลว่าโอเคละ เคลียร์ได้ ไม่เครียด ไม่เหนื่อย ไม่หนัก ไม่ทุกข์ละ หลั่นลาได้ละ แล้วดาวเสาร์ก็จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงเมษา 71 นะคะ ทีนี้ไม่เหนื่อยไม่หนักไม่เครียดละ โอเคละนะคะ แต่ดาวเสาร์อ่ะเขาเป็นเจ้าเรือนภพพันธุ นะคะ สิ่งที่จะมีปัญหาก็จะมาจากเจ้าเรือนภพพันธุนี่แหละนะคะ ก็คือ 1 เรื่องของ คนในครอบครัวนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาหนี้สินในครัวเรือน เรื่องของทรัพย์สินที่มีเรื่องของหนี้ หรือคนในครอบครัวเนี่ย โดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นลูกจ้างเรานะคะ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ มักเกิดอรินะคะ มักจะมีปัญหาทำให้เราเกิดความทุกข์ เช่นไม่สบาย มีปัญหาน้องแมวน้องหมาไปกัดไปข่วนคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเรื่องของคนในครอบครัว หรือเรื่องของทรัพย์สินของคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง แต่สิ่งนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณทุกข์นะ เพราะดาวเสาร์อ่ะไม่ถึงดวงชะตาคุณ ใช่เขาอาจจะมีปัญหานะคะ มีหนี้ มีโรคนะคะ มี เรื่องราวต่างๆมากมาย แต่สิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเกิดความทุกข์ แบบนี้นะคะ ถ้ามันไม่ทุกข์ก็แสดงว่ามันไม่หนักหนามากถูกไหมแต่มันมีปัญหาแน่ๆแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแล้วพื้นดวงอ่ะมีดาวอะไรไปเจอดาวเสาร์ในภพอริไหมนะคะเพราะจะไปกระตุ้นกันอย่างถ้าเกิดพื้นดวงคุณมีดาวอาทิตย์เนี่ยลอยอยู่ในภพอริพื้นดวงก่อนนะอาทิตย์คือความสำเร็จของคุณในพื้นดวงความสำเร็จตกอยู่ในจุดที่มีปัญหานะจึงทำให้เราเนี่ยนะคะอาจจะประสบความสำเร็จยากกว่าจะสำเร็จทีเนี่ยมันจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะแล้วเผลอๆเนี่ยศัตรูของคุณน่ะเขาก็จะแบบสำเร็จมากกว่าคุณน่ะเพราะความสำเร็จไปอยู่กับศัตรูแทนนะต่อสู้กันไปอย่างเงี้ยนะคะศัตรูได้ละชนะอีกละ พอดาวเสาร์มาเนี่ยมันก็จะเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะไฟอ่ะแรงเลยแต่ไปตกอยู่ในน้ำราศีธาตุน้ำแถมไปตกอยู่ในภพเสื่อมเหมือนแบบ ก่อกองไฟใหญ่เลยอ่ะแต่อยู่ในถ้ำคนไม่เห็นอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปีที่ไฟอาจจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหานะคะเรื่องของ คนในครอบครัวนะปัญหาเรื่องของทรัพย์สินนะคะเลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าหมดไฟ ทีนี้ถ้าคุณมีดาวพุธไปลอยอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะพุธคือปากเลยนะคะการสื่อสารของคุณอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะในพื้นดวงนะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราสื่อสารไม่เก่งอย่างเงี้ยแล้วเจ้าเรือนมาจากภพสุภะเราก็อาจจะทำให้ เลียไหมเลียนาย <laughs> ก็อาจจะแบบว่าทำให้เราเจริญก้าวหน้าช้าเพราะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้แบบประจบสอพอพูดจาอะไรให้นายรู้สึกชอบอะไรเงี้ยนายเราก็อาจจะเป็นศัตรูกับเรานะคะ หรือคำพูดของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะสร้างศัตรูเนี่ยภพวินาศคือความเสื่อมเนี่ยนะคะความเสื่อมมันมาเป็นอุปสรรคปัญหาก็คือบางทีเขาไม่พูดกับเราตรงๆอ่ะเขาจะชอบพูดแบบแทงข้างหลังลับหลังเราอะไรอย่างเงี้ยไม่บอกกับเราตรงๆหรอกนะคะนินทาว่างั้นเหอะเกิดอาการเกิดเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นพอดาวเสาร์มาเขาเป็นดาวคู่ที่ดีนะคะเสาร์กับพุธเนี่ยเป็นดาวคู่สมพลแต่อยู่ในภพเสียไงมันก็เลยทำให้ไม่สามารถเนี่ยต่อยอดนะสมมติคุณต้องใช้แบบเรื่องของการพูดการติดต่อการสื่อสารการเจรจาใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศใช้บ้านในการค้าขายใช้ทรัพย์สินของคุณใช้คนในครอบครัวของคุณเนี่ยมาช่วยกันทำมาหากินทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงามนะคะแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะยากเพราะมันตกอยู่ในจุดอริในปีนี้นะคะ ถ้าคุณมีดาวราหูลอยอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะคือราหูมาจากเจ้าเรือนปุตตะเวลามีลูกน้องนะคะลูกน้องก็อาจจะเป็นศัตรูกับเราไม่ค่อยเชื่อฟังนะลูกค้าก็จะเจอแบบว่าหินยากๆนะการลงทุนการเสี่ยงโชคนะคะมักมีอุปสรรคมักมีปัญหาการเรียนการศึกษาก็อาจจะยากลำบากหน่อยมีความยุ่งยากนะคะ เพราะราหูเนี่ยไม่ให้คุณในภพอรินะคะ พอดาวเสาร์มามันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะ คือมิตรใหญ่เนี่ยจริงๆมันควรจะแบบดีไง แต่มันตกอยู่ในจุดเสีย มันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณควรแบบจะได้นะ บางทีอาจจะได้แบบลูกค้าแบบโหรายใหญ่เลย แต่ลูกค้ารายใหญ่อาจจะไม่อยู่กับเราไปอยู่กับคู่ค้าคนอื่น ลูกค้ารายใหญ่มาเป็นศัตรู ทรัพย์สินที่เพิ่งได้มานะคะ หรือลูกหลานบริวารของคนในครอบครัว หรือเรื่องของการเรียนการศึกษาช่วงนี้มันแบบยากลำบากนะ มันมีอุปสรรค บางทีได้บ้านหลังใหญ่โตมาเลยนะคะ แต่ก็หนี้ก้อนโตเลยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ถ้าพื้นดวงคุณมีดาวเสาร์ลอยอยู่ในภพอริอยู่แล้ว อันนี้เฉยๆนะ เพราะว่าพื้นดวงก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ ครอบครัวนะคะ มักจะมีปัญหา เช่นอาจจะแบบว่ามีเรื่องของสุขภาพนะ ครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือรู้สึกว่าบางทีก็แบบงอนๆกันเป็นศัตรู มีทรัพย์สินอะไรบางทีก็ชอบแบบว่าเป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้แบบวนไปอะไรประมาณนี้ มีทรัพย์สินไม่ได้ต้องมีปัญหา พอดาวเสาร์มามันก็เลยเฉยๆ เรื่องนี้เจอประจำนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ทีนี้ถ้าคุณมีดาวจันทร์นะคะ ลอยอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะ คืองานของคุณน่ะ คุณอาจจะหางานยากนะคะ ได้งานทีก็อาจจะแบบได้เงินน้อยนะคะ หรืองานแบบมันแบบไม่ถูกใจเรา มีปัญหา มีอุปสรรคเรื่องงานนะ พอดาวเสาร์มาเนี่ยนะคะ ก็มันก็กึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู มันเลยกลายเป็นว่าลบลบเป็นบวกนะ จากที่ปกติเราหางานยาก มีอุปสรรคปัญหาชอบเจอศัตรู แต่ครั้งนี้มันอาจจะมีโอกาสได้ทำงานกับคนในครอบครัวนะคะ หรือแบบทำงานของตัวเองอะ ใช้ทรัพย์สินทำงานที่บ้านนะ ใช้ทรัพย์สินของเราในการทำงาน ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า นะ ความรู้สึกอึดอัดใจเวลาทำงานอะ มันเหมือนมันลดน้อยลง เพราะปกติแล้วมันเครียดมากไง มันอึดอัดใจ ความอึดอัดใจลดน้อยลงแล้วนะในปีนี้ ทีนี้ถ้าคุณมีดาวอังคารลอยอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะ คือพื้นดวงเนี่ย ถ้าคุณมีคู่มี partner นะคะ มักจะเป็นศัตรูกันนะคะ คือควรจะทำงานคนเดียวอะนะคะ มีคู่มี partner ไม่ได้เลยเป็นศัตรู หรือเขาอาจจะมีปัญหา พอคบกับเขาแล้วเขาดีๆอยู่นะคะ พอคบกับเราแล้วเขาป่วย พอคบกับเราแล้วเขามีหนี้ พอคบกับเราแล้วเขามีปัญหานะคะ ดาวอังคารก็มาจากการเงินด้วย เงินของคุณเป็นศัตรูกับตัวเอง แปลว่าเงินเนี่ยพอได้มือซ้ายมานะคะ ก็ออกมือขวาด้วยเรื่องต่างๆมากมายนะคะ จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือแบบชอบมีหนี้สินตลอดเวลา พอดาวเสาร์มามันจะกลายเป็นลบๆเป็นบวกนะ มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะ อย่างสมมติว่า คุณน่ะมีหนี้บ้านนะคะ กำลังจะซื้อบ้าน มีหนี้บ้าน ก็มันจะเหมือนกับว่ามีโอกาสในเรื่องของการหาเงินมาใช้จ่าย เรื่องของหนี้สินต่างๆได้นะคะ คนที่เป็นศัตรูกันกับเราเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเจอแบบ คือเจอตอที่ใหญ่กว่า อย่างสมมติว่าคุณมีแฟนเป็นศัตรูใช่ไหม แต่ครั้งนี้มันอาจจะมีการทำอะไรแบบร่วมกันแบบภายในครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วคนในครอบครัวก็อาจจะใหญ่กว่าแฟนนะคะ ก็เลยทำให้มันไม่มีปัญหามีอุปสรรคนะคะ ศัตรูเนี่ยเหมือนลดน้อยลงหายตัวไป เรื่องของการเงินก็จะดีขึ้น ทีนี้ถ้าคุณมีดาวพฤหัสลอยอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะใช้แบบปัญญาความรู้ความสามารถของคุณในการแก้ไขปัญหา อันนี้คือข้อดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าบางทีเราคบเพื่อนเนี่ย เพื่อนโดยเฉพาะในลักษณะของดาวพฤหัส เพื่อนที่เป็นแบบผู้ใหญ่กว่า คนที่มีความรู้มากกว่านะคะ หรือพี่น้องของเราเนี่ยเขาจะชอบตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรานะคะ คนในสังคมเนี่ยนะคะ ที่เป็นดาวกลุ่มดาวพฤหัสด้วยเนี่ย ก็จะชอบตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรานะ แต่เราก็จะสามารถใช้ความรู้ของเราเนี่ยในการแก้ไขปัญหาได้นั่นเอง พอดาวเสาร์มามันเป็นดาวแบบขัดแย้งเหมือนกันนะ เลยกลายเป็นว่านะคะ ถ้าเพื่อนคุณนะคะที่แบบอยู่ในองค์กรเดียวกันที่อยู่กันมานาน หรือญาติพี่น้องคุณนะคะที่รักกันเหมือนแบบคนในครอบครัวแบบไปมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ย คนกลุ่มนี้นะคะ ปีนี้ก็อาจจะเจอเรื่องหินๆหนักๆเยอะหน่อย มีอะไรที่เขาจะต้องแบบปรับปรุงปรับเปลี่ยนชีวิตเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรที่รู้สึกกดดันนะคะจากแบบในองค์กรหรือจากครอบครัวหรือจากเรื่องของทรัพย์สินของเขา คือชีวิตไม่ง่ายอะในปีนี้สำหรับเพื่อนพี่น้องของคุณ ทีนี้ถ้าคุณมีดาวศุกร์ลอยอยู่ในภพอริเนี่ย ตายละดาวศุกร์เป็นตัวคุณด้วยสิ ตัวเราเนี่ยเกิดมาก็มักจะชอบเจออุปสรรคปัญหา ศัตรูหนี้สินโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือมันก็อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองด้วยนะ อันนี้อาจจะต้องระวัง พอมันมีปัญหาก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยมีความสุขใช่ไหมในชีวิตนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก็มาจากภพมรณะด้วยนะคะ บางทีศัตรูคุณก็จะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็อาจจะต้องห้ามเลี้ยงสัตว์นะ เพราะว่าเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมรณะเนี่ยจะตายได้นะคะ พอดาวเสาร์มาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปีที่คุณอาจจะต้อง ค่อนข้างกังวลนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในครอบครัวนะคะ หรือเรื่องของภาระของทรัพย์สินของคุณในปีนี้ ถ้าคุณมีดาวเกตลอยอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะ คือเกตอะท่านน่ะเป็นดาวที่ช่วยแบบดาวทุกดวงนะคะ แล้วก็ช่วยภพนั้น มันก็เลยเหมือนกับว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีปัญหา อริคือปัญหาอุปสรรคศัตรูหนี้สินหรือเรื่องสุขภาพนะคะ เมื่อมีสิ่งเนี้ยดาวเกตถึงจะมาช่วยนะ พอมีปัญหาจะชอบมีหนทางออก มีบุญมาช่วยอะไรสักอย่างทำให้มันรอดปลอดโปร่ง มีหนี้สินเดี๋ยวมันก็จะมีแบบอะไรเข้ามาช่วยอะนะคะ มีศัตรูนะคะ เดี๋ยวดาวเกตก็จะมาช่วยปัดเป่าไป คราวนี้ดาวเกตอะจะมาเจอดาวเสาร์นะคะ ดาวเกตก็จะไปช่วยดาวเสาร์แทนนะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องของครอบครัว เรื่องของทรัพย์สินของคุณในปีนี้ ดาวเกตก็จะไปเสริมทำให้ปัญหาเนี้ยมันอาจจะชัดเจน มากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ถ้าคุณมีดาวมฤตยูนะคะลอยอยู่ในภพอริ ก็คืออันเนี้ยดีนะ เพราะมฤตยูเป็นดาวที่ไม่มีแบบใครอยากจะได้หรอกนะคะ ไม่ถึงดวงชะตาดีแล้วนะคะ ความอาเพศเสียหายไม่มีนะคะ ไม่มีจากดวงชะตา ทีนี้มฤตยูดันมาเจอเสาร์นะมฤตยูจะไปกระตุ้นดาวเสาร์แทนไงเลยกลายเป็นว่าเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินที่มันอาจจะมีเรื่องของแตกเสียหายพังนะคะ สัตว์เลี้ยงอาจจะป่วยได้ง่ายในปีนี้นะคนรับใช้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้าๆออกๆหรือมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ อันนี้ก็เป็นดาวบวกดาวเดิมนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วดาวจรคืออะไรอันนี้ก็ต้องไปตาม EP 2